ลง recycle bin ด้วยนะ
ผม
อุ้ย
อยากกินละสิ
กินเยอะ
พี่ไม่เห็นกินเยอะเลย
พี่ไม่เห็นกินเยอะเลย
อยากกินผลไม้อะค่ะ
อยากกินน้ำส้มครับ
แบบมาแบบ
มันเดอดูไม่ตั้งใจเขียนอะ ฉันไม่อยากให้
ฉันก็ขี้เกียจเขียนมันเลยเขียนให้อ่ะ เมื่อยแบบ
แล้วดีดูลายมือดิพี่
สวยสิ ฮะ
เอาแน่เลย
จอยชอบสงสัยพี่
ไม่ใช่หมายถึงของลิ้น
นะ
โอ้ยเต๋าเป็นบัตเตอร์ลินมา2 รอบแล้ว พอละพอละ
จอยคือคน
ฮะ
จอยคนชอบสงสัยพี่
ชอบตัดผมตรงนี้อ่ะ
ไหน
มันคล้ายๆกับ
นี่เสร็จปะ
ฉีดสเปรย์อย่างเดียว
โอ้
นั่นแหละ
นี่ยังไม่ไปเขาเลย
ฉีดทำไม
ขอบคุณมากพี่คชา
อ้าว
คล้ายๆกับเพื่อน
ก็ไม่ได้ใส่แว็กนะไม่ได้เซ็ต
ทรงเดียวกันเลยอ่ะ
มันก็คือเซ็ต
ตั้งอยู่อย่างเงี้ยสัก5 ชั่วโมงอ่ะเรียกว่าเสร็จละ
โอ้ย
ฉีดสเปรย์อัดเฉย
ไม่กระแดด
ขอบคุณมากนะคะพี่คชา
ชอบตัดผมจังเลยอ่ะ
ที่พูดแทน
พี่เฟรมเขาเรียกเซต
ไปทุกวันอ่ะ
เลือด
เอาไดเซ็ต แล้วก็เสร็จเลย
เพีย
เพี่กับเฟรม
เอาจริงเต่าขาวเขาอีกอ่ะเต่าขาว
คนไหนเนาะ
ตอนนี้พี่เต๋าจะขาวเท่าผมละ
ใช่ไหม
โอ้ยเฟรมเอ้